สวัสดีครับ ผมลุงพันบ้านสวนนะครับ วันนี้นะครับ หลังจากทำรางน้ำเสร็จนะครับเราก็ในช่วงเย็นนะครับก็มาปลูกต้นไม้ต่อ นะครับเพราะนั้นเนี่ยในการปลูกต้นไม้ เราก็ มี ในเรื่องของ ดินปลูกนะครับ มีการเตรียมยังไงบ้างนะวันนี้จะปลูกต่ออีกตอนแรกคิดว่า จะตายแล้วล่ะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับดูเลยครับ จะตายแล้วเนี่ยรอยใบเหี่ยวหมดเลยตอนแรกๆเพราะดินมันแข็ง มาเปลี่ยน ถุงใหม่ใส่ดินใหม่ ก็ปรากฏว่างามขึ้นมาครับก็สามารถที่จะปลูกได้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกในวันนี้ นะ ตอนนี้ ส่วนผสมในการ ที่จะปลูกนะครับของคนอื่นยังไงไม่รู้ แต่ของลุงพัน ก็จะมีแกลบดำ อันนี้ก็มีดินปลูกนะครับตอนนี้เรายังไม่สามารถจะ ทำดินได้นะครับก็เลยต้องซื้อมานะครับอันนี้เป็นแกลบนะครับ แกลบอันนี้เป็นขี้วัว นะฮะ ครับอันนี้ก็ขี้วัว อยู่ข้างในนี่คือขี้วัวนะครับ ส่วน นะฮะอันนี้ก็เป็น ใบก้ามปูนะครับเดี๋ยวใบก้ามปู เดี๋ยวเราต้องผสมกันเลยครับในส่วนที่เท่าๆกัน เนาะ ผสมลงไปเลย แกบครับแกบ เท่าแกบครับ ประมาณนะครับ ไปก็จะเป็น ขี้วัวครับ ขี้วัว อันนี้ดินปลูกครับ ครับดินปลูกนะ โอเค อันนี้ก็ผสม กันครับ ใช้มือเลย ง่ายดี มันไม่เยอะนะครับก็ใช้มือได้ครับแต่ถ้าเกิดเยอะก็ต้องใช้ จอบ โอเค ต่อไปก็จะ ขุด ไม่ต้องใหญ่มากเชิญครับตรงนี้ อยู่ระหว่างต้นกล้วยนี่แหละครับดีที่สุด โอเค ดูนะครับ ขุดประมาณนี้ ครับผมก็ เลือกต้นมานะครับ วิธีการปลูกนี่นะครับของเรา กรีดก้นถุงเลยครับ เสร็จเรียบร้อย วาง ก็เอาดินที่ขุดเนี่ยนะครับกบลงไป ข้างๆ ดินเปียกพอดีครับ ก็เลย โอเค นะครับ เสร็จเรียบร้อย ไม้ปักไว้ครับไม้ปัก ใส่เลยครับ กดให้แน่น ถ้ามีฟางนะครับก็เอาฟางโปะนะครับถ้ามีฟางก็เอาฟางโปะนะครับ แต่ผม มีนี่เยอะ ผมก็เลยเอานี่โปะครับ ครับเอาใบก้ามปูโปะอยู่ครับ นะครับ แล้วก็ มัดไปก่อน เสร็จครับ1ต้น นะครับเดี๋ยวจะปลูกต่อไปครับให้ครบ6ต้น นี่ครับ นี่มะพร้าวน้ำหอมนะครับมะพร้าวน้ำหอม อันนี้2 ปีครับ นี่ก็ต้นหนึ่งครับ2 ปีครับ อันนี้กล้วยหอมครับ นี่คือกล้วยหอมกล้วยหอมนะฮะ แล้วก็ปลูกระหว่างกล้วยหอมเนี่ยครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ปลูกระหว่าง กล้วยหอมกล้วยน้ำว้ามะพร้าวเห็นไหมฮะ ยืดนี่ ยึดมะพร้าวนะครับมะพร้าวนี่จะปลูกเป็นแถวไปเลยครับ ถึงนู่นเลย ครับ อันนี้คือต้นโกโก้ครับ ปลูก2 ปีแล้วครับ พองาม แมลงก็กินใบนี่ครับ นี่ครับ เราไม่ได้มีกล้วยหอมอย่างเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง จะให้ไปดู โกโก้ โกโก้ตัวนี้เรียบร้อยครับ นี่ครับ ที่บอกว่าต้นโกโก้ใหญ่นะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมข้างบนไหมครับเรียบร้อย เนี่ยครับที่สูงนะครับเนี่ย สูงข้ามหัวเลยหัวผมนี่ครับก็เสร็จครับ อันนี้คือ กล้วยไข่ครับ ออกเครือแล้ว นี่ฮะ ดีครับผม โอเคครับคลิปนี้ ก็คงจะต้อง ยุตินะครับหมดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม